ใครนะเป็นสาวกรีโวอยู่นะคะ วันนี้ต้องรีบเข้ามาชมแล้วนะคะ ด้านหลังนะลูกค้าตัวนี้ด้านหลังนะจะค่อนข้างที่จะเตี้ยกว่าด้านหน้านะคะ ลูกค้าแคบของเขาเปิดได้ เก้าสิบ องศานะคะ ตีตู้เครื่องเสียงมาให้แล้วเรียบร้อย เพิ่มพื้นที่ในการนั่งได้ด้วยนะลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะเอาใจกระบะสายซิ่งอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ มองหารถแต่งแล้วจัดทรงแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ใครนะเป็นสาวกรีโวอยู่นะคะ วันนี้ต้องรีบเข้ามาชมแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Revo นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Z นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่หาเลขไมล์น้อยๆ ปีใหม่จะส่งให้แล้วเรียบร้อย คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมความสวยของน้องกันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ที่ฉีกกฎของไฟหน้าไปเลยนะ ลูกค้าเห็นไหมตรงนี้นะคะ อ่าจะมีอ่าสวยๆแบบนี้นะคะ มีลูกเล่นมาให้นะคะสำหรับคันนี้กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นหน้าหล่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าตัดด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับใครชอบชมนี้นะคะจำเองยังบอกเลยว่าชอบนะคะ และที่จำบอกไปคันนี้จะส่งให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวให้ตาตากล้องเนี่ยแพนไป ด้านหลังนะลูกค้าตัวนี้ด้านหลังนะจะค่อนข้างที่จะเตี้ยกว่าด้านหน้านะคะ ลูกค้าทรงจะแบบเนี้ยแต่บอกได้เลยว่าทรงสวยทรงซิ่งเลยนะคะสำหรับคันนี้ด้านข้างนะคะ เป็นล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าเอาไปเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้ค่ะ มีเครื่องเสียงแบบกระหึ่มมาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับใครนะคะ ที่แบบว่าชอบเที่ยวชอบปาร์ตี้อันเนี้ยต้องจัดเลยนะลูกค้า ในส่วนของกระจกค่ะตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในโคมกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ ค่อนข้างลงตัวเลยใช่ไหมลูกค้าจำบอกเลยว่าคันนี้คือสวยแล้วก็เหมาะมากๆเลยนะคะ วัยรุ่นทรง เอ ต้องชอบนะจ๊ะ ในส่วนของด้านหลังค่ะแม็กไรเนอร์ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถสวยเลยลูกค้าคันนี้ได้ไปคือคุ้มจริงๆนะคะ รถปีใหม่เลขไมล์น้อยนะคะ จัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะในส่วนของด้านนอกนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของด้านในนะคะ ว่าออปชันที่รีโวคันนี้ให้มามีอะไรบ้างคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
สำหรับคันนี้นะคะ ด้านในบอกเลยนะคะ ว่าวิญญาณสายซิ่งเนี่ยเข้าเลยนะลูกค้าในส่วนของด้านในนะคะ ให้ดูที่เลขไมล์ก่อนเลยว่าเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่ มื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางค่ะ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ touch screen มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีลูกเล่นมากมายเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี คันนี้รองรับมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์คันนี้เป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed นะคะ ลูกค้า ในส่วนของคันนี้พิเศษมากๆเลย มีเครื่องเสียงมาให้นะคะ นี่จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะคะ สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็จุดสำคัญเลยลูกค้าที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการมีเครื่องเสียงลูกค้า ด้านหลังค่ะ แคบของเขาเปิดได้ เก้าสิบ องศานะคะ ตีตู้เครื่องเสียงมาให้แล้วเรียบร้อย เพิ่มพื้นที่ในการนั่งได้ด้วยนะลูกค้าสำหรับใครนะคะ ที่อยากได้พื้นที่ในส่วนของด้านหลังนั่งเนี่ยจะบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ค่ะลูกค้า เปลี่ยนท่อมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวน้องจะเหยียบให้ดูนะ แบบเอาเบาๆพอนะลูกค้า บอกเลยนะว่าซิ่งจริงอะไรจริง เห็นแล้วแบบว่าอยากขับเองเลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวจอมพาไปดูในสองห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เครื่องน้องได้ยกมาหรือเปล่าเดี๋ยวน้องพาไปดูเลยคุณพี่ รับประกันให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดกอเลขไมล์แน่นอนนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องรีโวตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าให้ดูกับตาดีฝ่าจำจะยังไม่พูดให้ดูกับตาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าห้องเครื่องเป็นไงสวยไหมลูกค้า ดูที่ฝากระโปรงก่อนเลย ไม่มีรอยไข่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า เห็นไหมห้องเครื่องสวยๆแต่อาจจะมีสะดุดตาสักนิดนึง ลูกค้าอาจจะสงสัยว่าคืออะไร อันนี้คือเป็นอาที่จ่ายไฟในส่วนของเครื่องเสียงของเขานะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้เครื่องเดิมห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะคะ แผ่นเพจยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ รอยสีเม็ดอาร์คันนี้ยังอยู่ในสภาพเดิมอยู่เลยพูดง่ายๆ คือเดิมทั้งคันคุณพี่ แต่งหล่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่อยากได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ ต้องรีบมาจีบแล้วนะคะ เพราะว่าหล่อๆแบบนี้มีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับสินสอดคันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ที่บริษัทสาขาราชบุรีเลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากจะได้ข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อจากช่องเพจบอยรถบ้านทั้งหมด ห้า เพจได้เลยนะคะ มีทั้งเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็สาขาราชบุรีนะคะ สามารถติดต่อขึ้นมาได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ วันนี้ค่ะจำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ